花开，花谢在共享。
กลิ่นอายนี่ นี่เป็นกระบี่บรรพเทพที่ตกลงไปในสามพิภพของเสด็จแม่ควบแน่นกลายเป็นวิญญาณกระบี่หุ้นตุ้น ที่เสด็จแม่ให้ข้าฝึกอยู่เขาต้าเจ๋อก็เพื่อยืมพลังเทพหุ้นตุ้นมาช่วยเหลือการฝึกบำเพ็ญของข้านี่เอง สายเลือดหุ้นตุ้นนี้ ช่วยสร้างร่างดาบให้มัน ถ้าทางเช่นนี้คงไม่ได้จะให้ข้าเป็นนายหรอกนะ ท่าน ข้าไม่ได้ตั้งใจบุกเข้ามาที่นี่เช่นนั้นขอลาละ อาอินรีบไปแล้ว
ฮะ
เยอะเยอะ เยอะ เยอะ
เลือกเป็นนายเหรอ อาวุธเทพเมื่อครู่ เลือกท่านเป็นนายแล้ว
เออ คือ สหายมาคุยกันเจ้าออกมาก่อน
จะต้องคุยอะไรอีกอะ ดวงดีขนาดเนี้ยดีใจเงียบๆหน่อยเถอะ
พลังวิญญาณของเขาแกร่งเกินไปหากข้าไม่ระวังกลายเป็นเทพแล้วจะทำไงข้าไม่อยากเลื่อนขั้นเป็นเทพซะหน่อย
อืม <laughs> เหมือนง่ายเลย
เจ้าหัวเราะอะไร
<laughs> ท่านยังไม่ได้เป็นเซียจวินเลยจะเป็นเทพแล้วเหรอ <laughs> ไวไปไหม
เออข้า เพชรกระบี่ ออกมา
อืมอะไรออกมา
ออกมา
ออกมาตรงหน้าผากเนี่ยนะ
ออก
อ๋อ ออกมาแล้ว เอ๊ะ
เออ
นี่คืออาวุธเทพอันทรงอำนาจเมื่อครู่นี้เหรอ ทำไมมันสั้นจัง
เออ อาวุธนี้จะเปลี่ยนแปลงตามพลังเวทของเจ้าของ
เหรอ ใครบอก
ยังไงก็เลือกเป็นนายแล้ว ต่อไปเจ้าก็ชื่อดาบจิตปฐมแล้วกัน อืม
ท่านดูอาวุธเทพนี้เมื่อครู่ทรงอำนาจมากเพียงใดพอมันอยู่ในมือท่านก็กลายเป็นเช่นนี้ท่านยังไม่ตั้งใจคิดหาวิธีพัฒนาตัวเอง
ยุ่งจริงๆเลย
ไม่อยากยุ่ง ไม่แย่